สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของมือขวานะครับในการเล่นกีต้าร์เนี่ยมือขวาเราเนี่ยมันจะมีวิธีการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นสายโซโล่ก็จะเป็นลักษณะการเล่นแบบ single note เนาะเนี่ย อ่าแล้วก็ลักษณะเป็นขั้นคู่ อ่าลักษณะสามสายเป็น arpeggio สามสายอะไรพวกเนี้ยนี่หรือว่าการ strum คอร์ด อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ sweep picking นะฮะ อ่า การดีดข้ามสายนะครับ มันจะมีหลากหลายเทคนิคใช่ไหมครับทีนี้เราต้องแยกให้ออกก่อนว่า วิธีการที่เราจะใช้ในการ control นะครับ กล้ามเนื้อมือเนี่ยคือยังไงนะครับแยกให้ออกจากรูปแบบนะครับรูปแบบคืออพวก lick ต่างๆอะไรต่างๆนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่เรียนรู้เฉพาะรูปแบบนะครับเอ้ยเราอยากได้แบบฝึกมือขวามันก็จะมีพวก แบบฝึกต่างๆที่อยู่ใน YouTube นะครับเป็นลูก lick arpeggio ต่างๆอะไรต่างๆหลากหลายรูปแบบมากนะครับแต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าใจวิธีการขยับกล้ามเนื้อนะครับที่จะทำให้มือมันสามารถที่จะเล่นกีต้าร์ได้พัฒนาได้เร็วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการฝึกนะครับคำถามก็คือเราทำยังไงเราจะเข้าใจ ลักษณะของการเคลื่อนไหวของมือขวานะครับ มันจะมีวิธีการหลากหลายมากนะครับพูดง่ายๆว่าเวลาเราดีดกีต้าร์จริงเนี่ยผมจะใช้ทุกส่วนของตั้งแต่หัวไหล่ลงมาเลยนะครับอยู่ที่ว่าเรากำลังจะเล่นอะไรอยู่นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่ single note นะครับ single note ก็คือการดีดโน้ตเดียวอะไรพวกเนี้ย อ่าอันดับแรกคือเราจะต้องสามารถหาวิธีการ tremolo note นะครับ แบบนี้อ่อนเหมือนสายแบบพิณอะไรพวกเนี้ย เนี่ยคุณต้องสามารถหาวิธีการขยับ ในการเล่นโน้ตเดียวอย่างเงี้ย tremolo แบบเนี้ยให้ได้นานแล้วก็รู้สึกว่าสบายไม่ไม่เกร็งนะครับถึงแม้จะเล่นต่อเนื่องกัน สี่ห้า นาทีก็ตามนะฮะ ก่อนที่เราจะไปจับกับ metronome อะไรนะครับวิธีการขยับกล้ามเนื้อเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำอย่างไรนะครับมันจะเป็นลักษณะของการเหมือนกับการที่เราอยู่ๆเราสั่น เนี่ยสั่นอย่างเงี้ยครับนี่ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องสามารถ control การสั่นของกล้ามเนื้อเนี่ยได้เพราะการสั่นเนี่ยมันคือการเคลื่อนไหวที่ ขึ้นลงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะเพราะบางคนเนี่ยไปพยายามขยับคือขยับเนี่ยมันจะได้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เร็วแล้วก็จะทำให้เราใช้พลังงานสูงแต่การสั่นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานน้อยแล้วก็มีความเร็วความเสถียรของตัวโน้ตเนี่ยมันจะค่อนข้าง smooth กว่านะครับเหมือนคนที่เล่นพิณแบบทั่วไปเลยนะฮะอ่าคือพูดง่ายๆว่าต้องการสั่นที่สายสอง อ่าประมาณนี้ก็ได้เลยนะฮะช้าหน่อยก็ได้ เร็วหน่อยนะ แรงหน่อยเห็นไหมว่ามือผมเนี่ยมันจะเกิดการสั่นเกิดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเพื่อที่จะใช้ในการดีดพวก single note พอเรา นำมารวมกับพวกลูกลูกเล่นของ มือซ้ายด้วยนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ control การสั่นได้ ยิ่งจับกับ metronome เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าการสั่นของกล้ามเนื้อลักษณะแบบไหนที่ทำให้มือเราเนี่ยสามารถที่จะดีดได้เร็วแล้วก็ตรงกับ metronome ด้วยนะครับเพราะเปิด metronome แล้วก็หาจังหวะการสั่นไปด้วยนะครับ มันจะมีวิธีการสร้างอยู่อ่ามีวิธีการสร้างแต่ว่าผมอยากให้ลองค้นหาด้วยด้วยตัวเองก่อนว่าลักษณะของการสั่นกล้ามเนื้อของแต่ละคนเนี่ยสร้างยังไงนะครับส่วนตัวผมจะมีวิธีสร้างอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็ทีนี้มันอยู่รูปแบบเนี่ยมันจะมีวิธีการหลากหลายรูปแบบมากอย่างเช่นการดีดเร็วคือไม่ได้ดีดทุกตัวก็ได้หรือดีดทุกตัวก็ได้นะครับอย่างเช่นรูปที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยอาจจะดีดสองของครั้งก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ เป็นการกระเพื่อมที่เป็นจังหวะแบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะหรือว่าสี่ครั้ง มันก็จะเป็น เนี่ยเป็นการสั่นกระเพื่อมแค่สี่ครั้งนะครับในอัตราส่วนหกโน้ตอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของการดีด speed picking เนี่ยมันก็คือการ control กล้ามเนื้อให้เกิดการสั่นนะครับ เนี่ยแบบนี้ แล้วก็พอเราเรียนรู้รูปแบบเนี่ยมันก็จะเป็นการควบคุมการสั่นในรูปแบบของ lick ต่างๆให้เหมาะสมนะครับเราถึงจะสามารถพัฒนาความเร็วได้เพราะตราบใดที่คุณยัง ขยับขยับด้วยตัวเองแบบเนี้ย มันจะทำให้เราดีดแล้วใช้แรงเยอะนะครับใช้แรงเยอะเปลืองแรงแล้วก็เมื่อยเร็วมากนะครับเพราะว่าผมเคยเป็นในจุดๆนั้นมาก่อนนะครับก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพอเรา ค้นหาเรื่องพวกนี้เจอแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราพัฒนาการดีดได้แบบก้าวกระโดดเลยนะฮะก้าวกระโดดเลย แล้วก็สามารถใช้ pick ไหนก็ได้นะครับใช้ pick เต่าส้มอ่าใช้เป็นลักษณะ pick นี้ก็ได้เหมือน Jazz Tree นะครับ คือมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง pick นะฮะ เพราะว่าการสั่นกล้ามเนื้อก็ยังคงเหมือนเดิม อ่าการสั่นกล้ามเนื้อก็เหมือนเดิม แต่เป็นเพียงปลาย pick ที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นตัวเนี้ย shape เนี่ยแหลมปิดเลยนะครับแหลมปิดเลยนะครับผมก็ใช้เทคนิคกล้ามเนื้อที่เหมือนเดิมในการดีดเลย เห็นไหมว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆนะฮะถ้าผมไม่ใช้ pick ล่ะ ดูนะ นะทีนี้เราก็มากำหนดในเรื่องของการสั่นให้เป็นลักษณะเอ่อ stroke ก็คือสอง stroke อย่างเงี้ย เนี่ย สาม อันนี้ผมจะดีดลงอย่างเดียวก่อนนะฮะจริงๆมันมี stroke ทั้ง down ทั้ง up เลยสามครั้งดีดลงก่อน เนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสาม สี่ครั้ง ทีนี้ผมก็จะรู้สึกว่าถ้าดีดสี่ครั้งเนี่ยผมก็จะรู้สึกแบบนี้นะครับมันก็จะออกมาเป็นสี่ครั้งเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเราจะเข้าใกล้วิธีการเล่นโดยใช้ความรู้สึกมากขึ้นนะครับมากกว่าการที่เราพยายามบังคับมันนะครับแต่ใช้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายในการเล่นออกมาซะมากกว่านะครับ feel feeling ของคนที่ทำแบบนี้ได้นะครับที่ผมรู้สึกอยู่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับการพูดคือว่าอยากจะพูดคำนี้แล้วคำนี้มันมีสี่ สี่ตัวนะครับผมก็สามารถจะขยับมือขวาให้ได้สี่ครั้ง โดยความรู้สึกเอาละ ฮะไม่ต้องมานั่งนับแล้วนะฮะ แต่ว่า base พื้นฐานมันจะเริ่มจากการที่ผมสามารถที่จะทำ tremolo แบบนี้ได้ก่อนนะ เนี่ยแบบนี้ นิ่งๆแบบนี้อ่าสังเกตดีว่าคนที่ดีดแบบนี้ได้เนี่ยนะครับจะทำให้โน้ตในการเล่น speed picking อะ smooth มากที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพี่ป๊อปเดอะซันนะครับเวลาที่แกเล่นจริงๆอ่ะจะสังเกตว่าเวลาแกเล่นเร็วจริงอ่ะมันจะ smooth มากแล้วก็โน้ตจะค่อนข้างนิ่งเรียบมากนะฮะอ่า แล้วก็มือเนี่ยจะดูผ่อนคลายมากๆแต่ว่ามันก็เร็วมากด้วยนะครับอ่า จุดจุดนี้แหละครับที่เราจะต้องค้นหาให้เจอที่ผมบอกนะครับและในส่วนของรูปแบบอื่นๆเทคนิคอื่นๆนะมันก็จะ ใช้กล้ามเนื้อแตกต่างกันไปทั้งแขนอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างเช่นการ strumming มันก็จะมีการสั่นของกล้ามเนื้ออื่นนะครับเนี่ยให้เรา control กีตาร์ในหลากหลายวิธีการนะฮะอย่างเช่น strumming เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงกว้างอย่างนี้เนาะนะครับผมก็จะหาวิธีการสั่นของกล้ามเนื้อที่มันทำให้ pick เนี่ยครอบคลุมในสายกีตาร์ทั้งหกสายแบบนี้ได้นะครับเนี่ย อ่าบางทีก็เจาะจงไปว่าเอ้ยจะดีดสองสายเนี่ยสายสี่สายสามพวกเนี้ย ฉะนั้นก็หาวิธีการสั่นที่แม่นยำ ดีดลงไปสองสายเนี่ยอ่าให้มันแบบเรียบเนียนที่สุด อ่าประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะ มาพูดคุยกันเรื่องของมือขวานะครับ ง่ายๆถ้าใครสนใจนะครับในเทคนิคการใช้กล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยที่ผมอธิบายไว้กับทุกเทคนิคเนี่ยสามารถที่จะลงเรียนได้นะครับถ้าคุณชอบวิธีการสอนที่เจาะลึกลงไปถึงเรื่องของความรู้สึกกายภาพในการขยับกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้เพราะผมเชื่อว่าไอ้เรื่องของรูปแบบเนี่ยมันมีเต็ม YouTube ไปหมดเลยนะครับมันมีอยู่เต็ม YouTube เลยไม่ว่าคุณจะอยากเรียนเรื่องอะไรเนี่ยคุณ search ใน YouTube คุณก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่มีวันหมดด้วยซ้ำไปแต่เรื่องที่มันยากจริงๆของการเล่นกีต้าร์ที่ผมเจอก็คือ การทำให้เราเนี่ยรู้สึกถูกต้องก่อนนะครับในการเล่นกีต้าร์ทำไมผมถึงเรียกว่าความรู้สึกถูกต้องนะครับพูดง่ายๆว่าการที่เราทำอะไรก็ตามแล้วเรารู้สึกสบายผ่อนคลายโดยที่ไม่รู้สึกอะไรกับมันนะมันจะเป็นการ พัฒนาตัวเองในจุดที่ smooth ที่สุดละนะครับเคลื่อนตัวแบบ exponential ก็คือตอนแรกๆอ่ะที่ฝึกอ่ะมันจะค่อนข้างพัฒนาช้าหน่อยพอมันถึงจุดหนึ่งที่ กล้ามเนื้อมันเริ่มตอบสนองเป็นอัตโนมัติคือมันจำได้แล้ววิธีการนี้นะครับมันจะเริ่มพุ่งกราฟเนี่ยขึ้นชันสูงมาฉะนั้นการพัฒนาจริงๆเนี่ยผมใช้เวลาพัฒนาเทคนิคตัวนี้ตั้งแต่หาเจอว่าความรู้สึกแบบนี้คือความรู้สึกที่ถูกต้อง ของตัวเองเนี่ย ผมใช้เวลาแค่ห้าเดือนในการเปลี่ยนวิธีการดีดของตัวเองนะครับ อ่ามันจะรู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายขึ้นมันรู้สึกว่าเฮ้ยการดีดมัน smooth มันเรียบเนียนมากขึ้นอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้ครับอ่า เราก็แค่เอาวิธีการนี้ไปปรับใช้กับรูปแบบต่างๆที่เราอยากจะเล่นมันเท่านั้นเองนะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกกับการเล่นกีต้าร์มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเข้าใจจุดนั้นแล้วเราจะรู้สึกดีมากด้วยเพราะว่ามันผ่อนคลายมากๆแล้วก็ สั่งได้ดั่งใจนะครับแต่ว่าต้องฝึกหน่อยนะผมก็ต้องฝึกเหมือนกันว่าพอเจอจุดผ่อนคลายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับมันก็ต้องเอาความผ่อนคลายนั้นมาจับกับรูปแบบของสิ่งที่เราจะเล่นด้วยนะครับเป็นเหมือนว่า ศึกษาคำพูดเขาโดยวิธีการต่างๆแต่ว่าผมจะรู้สึกได้ทันทีว่าถ้าเราเล่นด้วยวิธีการเนี้ยมันจะพัฒนาขึ้นแน่นอนซึ่งคำพูดเนี้ยผมเคยได้ยินพี่ป๊อปพูดนะครับว่า ฝึกแบบไม่รีบร้อนเพราะมันรู้แน่ๆว่ามันจะพัฒนานะครับก็ต้องไม่ต้องรีบอะไรนะครับอ่าเราก็เก็บในเรื่องของรายละเอียดตัวโน้ตเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรไปด้วยความรู้สึกที่ถูกต้องในการเล่นนะครับแล้วมันก็จะ พัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นคนที่ยังหาความรู้สึกที่ถูกต้องในการเล่นไม่เจอนะครับแสดงว่าคุณเนี่ยต้องการคำอธิบายที่มันลึกไปกว่านั้นอีกนะอ่าซึ่งผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมอธิบายในคอร์สสอนแล้วพวกนี้มันจะทำให้ให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอนนะครับผมใครที่ยังลังเลอยู่นะครับอยากจะให้ลองเปิดใจดูนะครับแล้วผมไม่ได้เก็บค่าคอร์สแพงด้วยนะครับผมอยากให้ความรู้ที่ผมเจอเนี่ยเข้าถึงกับทุกๆคนนะครับผมโอเคลาไปก่อนครับ